โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Julin Zee นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dota หรือ Dota ทู นั่นเองนะ ผมก็นั่นแหละเพิ่งหัดเล่นนะ แต่ก็ก็มีประสบการณ์การเล่นเกมแนวนี้มาแหละ ก็ยังเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อะใส่มั่วๆเอา ก็นั่นแหละ สามารถติชมได้นะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Juggernaut นั่นเองก็คือตัวนี้เลย ซึ่งผมได้ ซุ่มซ้อมมา อืม ก็น่าจะพอแบบ เล่นได้แหละ จะพอปรับเสียงหน่อยนะวะเพราะมันจะดังไปไหมโอเคฮีโร่วันนี้ก็คือ Juggernaut นะเดี๋ยวเราไปอ่าน skill เบื้องต้นของมันก่อนเลย
I bring my blade.
Juggernaut นั้นมีทั้งหมด สี่ skill นะ และมี skill ติดตัวหนึ่ง skill skill ที่หนึ่งก็คือ Blade Fire Fairy Fury Blade Fury นะ อ่า ก็ skill นี้นั้น Juggernaut นั้นจะสร้างพายุกงจักรขึ้นรอบตัวทำให้อยู่ในสภาพต้านสถานะเวทมนต์ทุกชนิด และนี่ก็คือความโกงของมันนะ ก็คือเหมือนเรามี บี เค บี อะในฮอนมันเรียก บี เค บี ไอในนี้มันมันเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> และสร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบ และ skill ที่สองก็คือ Healing Ward ก็คือมันจะอัญเชิญ Healing Ward เหมือนเป็นลูกสมุนอะขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต unit ฝ่ายเดียวกันที่อยู่ใกล้เคียง บอกเลยว่าถ้าอัพ skill นี้เต็มๆนะโคตรแรง มันจะ heal heal เลือดแรงเออข้อเสียก็คือ cooldown นาวชิปปุงและ skill ที่สามก็คือ Juggernaut นั้นจะมีโอกาสสร้างความเสียหายจาก critical ก็คือตีติดคีนั่นเอง ในการโจมตีแต่ละครั้ง ก็นั่นแหละอยู่ที่โอกาสก็มี ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็น่าจะแรงอยู่นะ แล้วก็นี่เลย skill highlight ก็คือ Ultimate นะ ก็คือ Juggernaut จะพุ่งเข้าไปใส่ศัตรูเป้าหมายและฟันโจมตีและกระโดดฟันโจมตี unit ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงตัวถัดไปด้วยอัตราการโจมตีที่เพิ่มขึ้นของ Juggernaut จะเป็นอมตะระหว่างใช้ skill มีทั้งอมตะ ด้านสถานะ เป็นตัวล้วงที่แจ่มแมวไปเลย ก็ skill คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละ ก็ไปดูเกมกันเลยดีกว่า ไป let's go
Call me Juggernaut.
เอาละก็ยินดีต้อนรับเข้าอ๋อ
Prepare for battle.
Precious weak thing.
เออ เออพูดให้เสร็จก่อน
A fine idea.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ gameplay นะของ Dota ทู ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Julin Zee นะครับก็ฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยนะ ถ้า
Yeah.
ถ้าถูกใจ ถ้าชอบก็เดี๋ยวต้องมาอีกแน่นอนเว้ยเหมือนมันจะไปเอาบนนั้นนะ
The battle begins.
Are you okay dude? ว่าเราไม่ไปดีกว่าเราไปบนเลยดีกว่านะน่าจะเสียเวลาถ้าไปก็ไม่น่าจะทัน
I go.
ดี
Blood! Did you mean to do that?
ดี ดีดีแบบยอ ยักษ์กรันนะ
Swiftly now. All mine.
อืมมา
That's not for the likes of you.
ดูนายอย่าขวางฉันสิล็อกมันล็อกมัน
I bring my blade.
นิดเดียว
Agreed.
ขออีกทีเดียว
I'm under attack.
เอ อคาม อน
Fruits, never will you see my face.
ตัวแรกว่ะสตันให้ทีหนึ่งได้ไหมเพื่อน
It's an honor.
สวย ลาสวย ให้ตายเถอะ
Grains of sand.
จะมีตัวมาฟาร์มนั่นนะอ๋อลากคีปอ่ะ
So you say? I'm a pro.
ไม่เข็ดไม่หลาบเลยนะจริงๆเลยสิให้ตายเธอ
Strength bond.
ไม่เข็ดไม่หลาบก็ตายไปเลยจ้ากัน
Ah! To battle.
ตะวันเจ้านี่มันน่ารำคาญเหลือเกิน
Agreed. Already moving.
ขออนุญาตความคลิปนี้หน่อยแล้วกัน
Juggernaut! My power increases.
เพื่อนกูกู
Ah!
กูไม่ได้กูไม่มี skill กูเอา
Forward.
ปั่น creep ไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Your death approaches.
ขออนุญาตอาจจะมาวอนแบบนี้เหรอไม่ได้
Roots of this.
ขอดูขอดู
I'm not ready.
nothing nothing ไม่ดีแล้ว
Not yet. Agreed.
โอ้ยกูเพิ่งกดรีไอ้นี่โอ้ยโอ้ย
It is not time.
ไปแปลกๆแล้วแปลกๆโอ้ยเดินเข้าไปเดี๋ยววงล้อมันทำเบื้ออะไรแล้ววงล้อมันอะไรแล้ววงวงหนามอ่ะ
What is this? I'm under attack. I bring my blade.
อ๋อวิ่งมาอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง หมายความว่ากูอาจจะวิ่งอ้อมทำไม
My power increases.
อ้าว เราอยู่กันเยอะจัง
I go.
แล้วบนจะโอเคไหมเพื่อน
Tower is under attack.
โอ้ตายห่าไปซะเถอะไปแล้วเจอกันกู เอ้าป้อมแตกไปแล้วเหรอวะ เฮ้ย เร็วเกินไป
Yes.
อนุญาต ปั่น
Your middle tower is under attack.
ปั่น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 
I'm under attack.
ปั่นคิดแบบนี้
What a waste. I bring my blade.
กำลังจะแกล้งเกิดเลยนะฮัลโหล มึงก็ลากข้าง เกินไป
A fine idea.
บางทีอ่ะ
Very well.
อืมตุ่มเป๊ะแล้วทีมกูอะ <laughs> มี แววแล้ววะ
I fight. All.
มันหนืดด้วยเนี่ย ต้านทุกสถานะบอกเลยมาดิ
You are mine.
เออ ลมหายใจสดชื่นไปสิ เมื่อกี้ <laughs> มึงอันติเลยเหรอเมื่อกี้คืออันติมึงใช่ไหมดูอลังการจัง
Forward.
Your middle tower is under attack.
Well.
Middle tower is under attack.
เฮ้ยมันวินวอล์กปั่นอย่างนี้ได้เลยเหรอ จะ โอ พี เกินไปวะ
To battle.
เออเราก็ตายอีกดีงามพระรามแปดเก้าสิบ กันบนก่อน บนน่าจะแย่แล้วล่างก็แย่แล้ว
So you say?
เห็นเลยชะตากรรม
I'll take that.
As you wish. May I come in?
ขออนุญาตอันติ
Your top tower is under attack.
An honor for you.
ใครมาน่ะอ๋อต้นไม้
Your top tower is under attack.
I'm under attack. As you wish. I
มาสิพวกกูมาแล้ว ว่าไงไอ้โกเลม ดีสุด หน่อยเดียว เด็ก ดีสวย Do you want เหรอ Come on dude Do you want เหรอ โอเคกูน่ะ want เกินไป เพื่อนกูฝากต่อด้วย เยี่ยม นี่แหละทีมเวิร์ก สุดยอด
The enemy's top tower has fallen.
ตอนเกม แค่ เราแค่อ่อยให้มันใช่ไหม กูแค่ตกกระตกกระ ตกกระตก
Battle Fury, meet Blade Fury.
<laughs> กูแค่ กระตกกระตากไปเองนั่นแหละ
Yes.
ขออนุญาต กูเห็นแวบๆเมื่อกี้ จากกันอ๋อปัน ปัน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  ฮัลโหล <laughs> กูไม่ ulti หรอกกูรู้ถ้ากู ulti กูไปหามังกรแน่นอน
Dire's structures are fortified.
แต่ไอตัวเนี้ยบอกเลยว่าเจอกู
That's it.
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
Agreed.
บ้าคลั่งแล้ว ตอนเนี้ย
There's a fine line between bravery
ได้คิวแบบบ้าคลั่ง
and stupidity.
มันมีเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดน
I fight.
Not for me.
วิ่งมาไหวปะ โอ้ยแม่ง warp ว่ะ เราต้องเอาป้อมกลางแล้วมั้ง เพื่อนมันมามันมาแล้ว
Of course.
เฮ้ยเพื่อนเราแม่ง skill มันไอ้นี่ว่ะ
As you wish.
โคตรไกล <laughs> ขออนุญาตปั่นเลยแล้วกันมาดิ และ
Accept your death.
และ และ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 ใจเย็น <laughs> กูได้ไงวะ โอ้ยตบกูอย่างกับลูก เฮ้ยแล้วว้ามาจังหวะนี้โอ้โหแล้วคูณไปที่สองนะหืมไอตัวนี้กูกระโดดอะไรวะเนี่ย มั่วไปเลยแล้วกันเพื่อนกูบอก
Radiant structures are
I bring my blade.
โอ้โห มัน เล็ดรอดไปได้น่าเสียดายน่าเสียดายโอ้ยโอ้ย
So you say? I am not ready. Onward.
เฮ้ยมันเห็นแล้วมึงเนี่ยนกมาส่งของ
Already moving.
<laughs> ขออนุญาตตามปั่นเลยแล้วกัน
I'm under attack.
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้เลยว่ากูฮิวแรงจัดจัด ปับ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 ปามอนดูด
Such affairs are beyond you, mortal.
เจอตัวไหม โอ้ยไม่เจอตัววะ
Yes.
รอนะรอ นะกูเดี๋ยวกูนี่ให้
As you wish.
เปิดให้ ถ้ามันเข้าก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Fury!
ว่าไงว่าไงว่าไงสนใจเปล่า นี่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 ไง มันคือแผนการแล้วกูโดนโดนโดนล็อกแล้ว
Yeah.
Healing Ward Healing Ward ช่วยด้วย
Already.
No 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 มาดิ Healing Ward กูเป็นไง Healing Ward โอ้โห
The enemy's top tower has fallen.
นี่คือพลังแห่ง Healing นะครับ โคตรเดือดกูบอกเลย ดูเลือดดูเลือดดูเลือดตึ๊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 ด
Your death approaches.
ขึ้นแบบว่าไม่เกรงใจศัตรูอะ ขออนุญาตบาแรกก่อนเลยแล้วกันหนึ่งทาง
The enemy's top barracks. The enemy's top barracks has fallen.
เอาละกลางต่อเลย
The enemy's middle tower has fallen.
It's an honor.
ได้อีกปะเนี่ย ให้กูล่อไหม กูมีอัน skill แล้ว ได้อีกหนึ่งอัน สวย
Of course.
มาแล้ว ถอยก่อนก็ดี
The enemy's middle barracks has fallen.
Very well.
ถอยก่อนถอยก่อน โอ้มัน บี เค บี ว่ะ ขออนุญาตอันติไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยถอยละถอยละถอยเถอะถอยเถอะ ถอยเถอะไม่ดีแล้วไปละเจอกันเพื่อน
Forward.
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเห็นกูว่าเกินไป โดนใบอีก my gosh
My kind.
วินวอล์กแล้วนะ ต้องซื้อเกิดไหมเนี่ย
ขออนุญาตกดป้องกันไปเลยแล้วกัน ซื้อเกิดทัน
น่าจะไม่ต้องซื้อเกิดแล้วแหละ แต่ไม่ทัน
Already moving.
โอ้ยบายนี่กูเก่ง โอ้ยยังกูไม่ได้ ไม่ได้เลยวะ ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วไม่ได้การแล้ว จังหวะนี้แครี่เราหลอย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 ได้ปะ
Autumn leaves.
ชิปหายแล้ว ชิปหายของจริงแล้วเนี่ย
As you wish.
ขออนุญาตอันตีเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบวกจริง มีตัวหลังละ ขอสับทีนึงเท่านั้นแหละเจาะเกาะอ่ะเจาะเกาะรู้จักไหม
So you say?
ขอสตันไปหนึ่งทีแล้วบอกเลยว่าคดีนี้กูจะ ไปละเจอกัน โดนดูดอะ
Yeah.
Dire's structures are fortified.
อือหื อหิวไม่ทันว่ะ เออ ตัวนี้มันเริ่มเกิดแล้วว่ะ ว่า หน้าหน้าหลอยบ้านนะเล่นแผนหลอยบ้านดีกว่ามา เอาละกูขออนุญาต ทำ mission เลยละกัน
It's an honor.
โอ้ยมันรู้อ่ะ
I bring
ไปละเจอกัน เฮ้ย มันมานานจังอ่ะ
Roshan has fallen to the Radiant.
ขออนุญาตเก็บก่อนเลยแล้วกัน
Faster than an arrow's flight.
เอ้า
So you say?
ขออนุญาต ไปเลยแล้วกัน
What coward runs?
เอ้า
Already moving.
ไปไม่ได้อะมันเคลียร์คีปก่อนไอ้เบื้อกเลย
Death's cold embrace.
Uh-huh.
โอ้ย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 
I bring my blade. Seems fair. Agreed. I'm under attack. Forward.
Dire's structures are fortified.
มันก็เร็วเกินไอ้กูดาวมึงอะ
Very as you wish.
The enemy's bottom barracks has fallen.
ขอก่อนแล้วกันนะ
It's
อื้อหือ
The enemy's middle tower has fallen.
คุ้มไหมเนี่ย
Run if you can.
โดนดูดิไอ้เบื้อ อย่าไปสน ตอนนี้ออกมาแล้วสองอันเนี่ย เก็บของใครมาวะ ยากจัดๆแต่ว่าได้บาแรกมาก็น่าจะคุ้มอยู่มั้ง เฮ้ยอันนี้มันอันติไปได้ทั่วแมปเลยเหรอ
It's I'm not ready.
กูมากูมา
Always fight.
เอาวิ่งมาหาอันติอย่างนี้หมายความว่าไง
I bring my blade. I'm not ready.
เอาหน่อยเอาหน่อย
You extinction.
อยากไปวะ อยากไปก็ไปดิ
The enemy's middle tower has fallen.
ขออนุญาต ขออนุญาตเลยนะ นิดเดียว โอ้ย มีเคบีตีบ้านแล้วไหมเนี่ยเอาเอาข้างบนข้างบนทะลักอีกแล้วนะเพื่อน ไม่ไม่ ไม่ดีแล้ว แล้วจังหวะนี้ครับแครี่มา ทำ mission ได้สุดยอดมากเลย
Radiant victory.
นี่แหละที่ต้องการในหัว สุดยอดสุดยอด
Victory is
ดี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 สกอร์อยู่ที่แปดแปดยี่สิบห้านะครับ เน้นไปที่ช่วยไม่เน้นที่ kill โอเค gameplay ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็มาอีกแน่นอนเกมนี้ Dota ทู นะก็วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ See you again.